สวัสดีท่านผูช้ชมกันด,ด้วยนะคะผมก็กลับเข้าไป่ช่องโอป้าฟิยุกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินวิตามินซีกันไปว่ามันจะมีบางอันเช่นอันนี้เป็นวิตามินซีใช่ไหมคะส่สวนอันนี้เป็นเยลลี่วิตามินซีนะคะก็มาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยรสไหนจะอร่อยที่สุดโอเคสวัสดีท่านผู้ชมกอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข้กูไปแล้วสวัสดีคะจะได้มาเล่นกินกันแบบตอนนี้ทำไมคะลูกโควิด19สายพันธุ์ใหม่กำลังมาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างภูมิให้กับตัวเองเยอะๆก็คือการกินวิตามินซีเรายังไม่รู้เลยว่าวิตามินซีคือดีมากเลยเรายังไม่ เริ่มจากอนไรก่อนดีคะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มๆเ๋ยเราจะหลับตาโอเคไหมค่ะเดี๋ยวหลับตานะเลาขอเอาเลยอันนี้อันนี้สีชมพูกันก่อนมีใจไหมคะหรือว่ามือฉีดเลยดี๋ยืมกินหอมนะครับทุกคนแต่ว่าคือถ้าปกเนี่ยมันเขียนว่า บูเบอร์กกรี่มันจะเป็นร uh ูปบูเบอร์รี่กับสตรอเบอร์รี่นะคะผมแล้วไอ้นี้ก็จะมีทั้งหมดด้วยวก็จะให้ดูเลยนะคะว่าไอ้น,นี้มีอะไรบ้างอันนี้คือรสสตรอเบอร์ไม่ใช่อันนี้คือรสบูเบอ,อ,อร์ร uh ี่สีจะเป็นอย่างนี้มันมีหลายสีเหรอลูกใช่เดี๋ยว <ใน S 2> ออมาดูสิอ๋อแสดงว่ามันมีนแบบน,นี้มีทั้งบ uh ูเบอร์รี่มีสตรอเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่ก็คือสีนี้ สวนบูเบอร์รี่ก็คือสีนี้แล้วก็สีอ่อนส้มๆจะเป็นตัวนี้มันคืออะไรอ,อ่ะนี่มีบูเบอร์รี่แล้วก็มีเพรนเบอร์รี่ค่ะเพรนเบอร์ร<ๆ>ี่น่าจะออกสีออกสีเหลืองๆค่ะลองชิมกันเลยอจะมีสามสีสีแรกก็คือเดี๋ยวผมจะผสมเหมือนเดิมโอเคเราจะมาเล่นเกมปิดตากัน<ๆ>เอาไว้อันนี้อันนี้ซ้ำไหม ป,อ,อ,ปอ,อันนี่จำได้เลยอีก่ะตห่อไปอันนี้อันนี้รู้เลยมันเป็น,ปน,ปน,ปนหัวใจอะอันนี้รู้เลยเพราะว่ามันเป็นรูปหัวใจซ้ำบอกด้วยนะครับนนมไ,มไม่ซ้ำไหมไม่ซ้ำค่ะ ปลิ้นวิตามินซีลดองุนถูกต้องอันนี้าำไหมครับไม่จำอัปเปลิลเกิดยเหรอแก้รอยอปปอรอยุ่งๆม่ม อันนี้ล่ะทำไหมลถอะไรคะกับตุ้นพี่สดส้มน่าจะเป็นรสส้มนะคะเพราะว่ามันออกสีส้ๆมๆรดส้มค่ะถัไปถ้าหมดแล้วก็บอกด้นะครซ้ำแล้วค่ะซ้ำแล้วพอแล้วก็ได้ค่ะหมดแล้วนนะอะ อยากให้เพื่อนๆได้กินวิตามินซีเนี่ยเป็นประจำเพราะว่าร่างกายของเราจะได้ต่อต้านแล้วก็ปกป้องโควิดสิบเก้าเข้ามาในร่างกายนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่บ้านได้อย่างปลอดภัยยังไม่เป็นโควิดตายนะครับก็วิตามินซีพวกนี้ก็สามารถช่วยได้เยอะเลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันให้ด้วยนะครบเจอกันคลิปหน้าบายบาย to what I know, better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it.